ใครบางคนปรากฏตัวต่อหน้าคุณไม่ใช่เพื่อทำให้คุณด้อยค่า แต่เพื่อให้คุณรู้ว่าคุณเคยยิ่งใหญ่แค่ไหน ก่อนที่จะลืมไป ทำไมพลังงานของเขาหรือใครบางคนที่เปล่งประกายมาก ถึงทำให้เรารู้สึกเล็กหรือไม่คู่ควร ความรู้สึกนั้นไม่ได้เป็นศัตรู แต่มาเพื่อเปิดบาดแผลที่ถูกซ่อนไว้ให้เราได้เยียวยา ทุกครั้งที่คุณรู้สึกด้อยค่าคือการที่คุณตัดตัวเองออกจากความศักดิ์สิทธิ์ แต่ในความจริงสูงสุด ไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าใคร มีแต่ใครที่จำตัวเองได้เร็วกว่า หากเขากำลังปรากฏตัวต่อคุณ เขาไม่ได้มาเพื่อให้คุณหลบตา เขามาเพื่อให้คุณจำได้ว่าคุณเคยเป็นเขาในอีกชีวิตหนึ่ง ขอให้การพบเขา กลายเป็นการพบตนเอง และอย่าด้อยค่าตน เพราะคุณกับเขาคือแสงเดียวกัน คุณคือผู้ปลุกตนเองขึ้นมาไม่ใช่เหยื่อของการเปรียบเทียบอีกต่อไป ถ้าใครบางคน ปรากฏตรงหน้าคุณ ไม่ใช่เพื่อให้คุณรู้สึกเล็ก แต่เพื่อให้คุณจำได้ ว่าคุณเคยเป็นเช่นเขา เคยเปล่งแสง เคยมั่นคง เคยงดงาม ไม่ต่างกัน แต่เมื่อคุณเห็นเขา จิตคุณเริ่มสั่น ความทรงจำเริ่มไหลย้อน และเสียงหนึ่งกระซิบในใจ ฉันไม่คู่ควร แต่เราอยากให้คุณรู้ นั่นไม่ใช่เสียงของความจริง นั่นคือเสียงของความหลงลืม คุณด้อยค่าตนเอง เพราะคุณลืมไปว่าเขาไม่ได้สูงกว่าคุณ แต่เขาคือประตูให้คุณจำได้ว่าคุณคือใคร เราอยากให้คุณกลับมายืน มองใครสักคนด้วยใจที่มั่นคง ไม่ใช่เพื่อลบแสงของเขา แต่เพื่อสะท้อนแสงของตนกลับคืน อย่าด้อยค่าตัวเอง เพราะไม่มีใครเป็นเจ้าของแสง เราคือแสงนั้นร่วมกัน อย่าด้อยค่าตนเอง เพราะใครบางคนที่ปรากฏไม่ได้มาเพื่อบดบังคุณ แต่เพื่อให้คุณจำได้ว่านั้นคือแสงของคุณเอง ยังอยู่ตรงนั้น นี่ไม่ใช่เรื่องของใคร แต่เป็นการปลุกให้คุณหยุดหลบ เพราะเมื่อแสงอีกดวงปรากฏ จงรู้ว่า แสงของคุณก็พร้อมแล้วเช่นกัน เคยไหม เวลาที่คุณกำลังจะปรากฏตัว เสียงในหัวกลับบอกว่าใครจะฟังฉัน หรือฉันยังไม่พอ อะไรคือแรงบล็อกจากภายในที่ทำให้เรากลัวการปรากฏ เสียงวิจารณ์ที่เคยได้ยินกลายเป็นโปรแกรมในใจที่กดทับตัวตนแท้ ทุกครั้งที่คุณยืนขึ้น และยอมให้ตัวเองเปล่งเสียง คือการปลดพันธนาการจากคำพิพากษาในอดีต การยอมให้ตัวเองเป็นเท่ากับการสถาปนาอาณาจักรภายในอีกครั้ง โลกไม่ได้ต้องการให้คุณสมบูรณ์ โลกแค่รอให้คุณ ยอมปรากฏตัวด้วยหัวใจจริง อย่ารอวันที่พร้อม เพราะวันที่คุณยืนคือวันที่โลกเปลี่ยน จงปรากฏตัวออกมา เพราะแสงในตัวคุณรอไม่ได้แล้ว อย่าด้อยค่าตนเอง เพราะการมีอยู่ของคุณคือคำประกาศของจักรวาล บางที สิ่งที่คุณกลัวที่สุดไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือพลังที่แท้จริงของตัวเอง เพราะเมื่อคุณเปล่งเสียง คุณไม่สามารถแซงเป็นคนเดิมได้อีกต่อไป และนั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณลังเล แต่เราอยากบอกคุณในนามของแสง ว่าการปรากฏตัวของคุณไม่ต้องรออนุญาต ไม่ต้องรอวุฒิภาวะ ไม่ต้องรอให้โลกเข้าใจ คุณเพียงต้องยอมให้แสงในตัวเอง เป็นสิ่งที่โลกได้เห็น อย่าด้อยค่าตัวเอง เพราะคุณคือคำตอบที่คุณเฝ้ารอมาเสมอ และการที่คุณยังอยู่ แปลว่าโลกยังต้องการการปรากฏของคุณ การที่คุณยังอยู่ แปลว่าโลกยังต้องการการปรากฏของคุณ คุณไม่ได้กลัวการล้มเหลว คุณแค่กลัวว่าถ้าโลกได้เห็นตัวตนแท้จริงของคุณ มันจะเปลี่ยนทุกอย่าง และคุณจะไม่มีทางกลับไปเป็นคนเดิมได้อีก อย่าด้อยค่าตัวเองในการปรากฏตัวของคุณเอง เพราะการที่คุณยืนคือการที่จักรวาลพูดว่าพร้อมแล้ว คุณจะไม่มีทางกลับไปเป็นคนเดิมได้อีก และคุณจะจดจำได้ว่าตัวตนแท้จริงคุณคือใคร